One News ตรงไปตรงมา
มาดูช่วงสำคัญของเราครับ ทีมฟุตบอลเนี่ยจะชนะได้ต้องบอกว่าอยู่ที่การยิงประตูครับ แต่ว่าทีเด็ดทีขาดเนี่ยอยู่ที่ศูนย์หน้า อย่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ครับ ไทยบุกไปพบกับอิรัก เราฝากความหวังไว้ที่หัวหอกคู่ครับธีรศิลป์แดงดากับอดิศักดิ์ไกรสอนไปติดตามในช่วงนี้ครับ เชียร์ไทยไปบอลโลกกับช่องวัน สามสิบเอ็ด ทีเด็ดเกมรุกบอลไทย แทงบอลทะลุช่อง ติกิตาก้า เล่นเอาคู่ต่อสู้ หัวหมุน งุนงง จับไม่ได้ ไล่ไม่ทัน จบที่ซันโว เป็นประตู กลยุทธ์ลูกหนังของซิโก้ เกมรุก หลากหลาย ยิงได้หลายคน ชนาทิพย์ สารัตทีเด็ด ลากจ่ายทะลุช่อง ส่องจากแถวสอง โป้ง ปิดบัญชี กราบสนามด้านข้าง ต่อบอลกันดี ฝั่งซ้าย เกริกฤทธวีการ ทั้งผ่านบอลและลากเลื้อย ส่วนกัปตันอุ้ม ธีรทรบุญมาทัน เปิดบอลแบบใส่ผ่าน ศูนย์หน้ารอพังประตู ฝั่งขวา มงคลทศไกร โดดเด่น คล่องตัว สอดแทรกเกมรุก บุกไปยิงประตู ส่วนหอกคู่ล่าตาข่าย ความหวังของคนไทย ธีรศิลป์แดงดา กับอดิศักดิ์ไกรสอนกำลังฮอต ศูนย์หน้ารุ่นพี่ที่เพิ่งผ่านการเข้าประตูวิวา มุ้ยแดงดา ฟอร์มร้อนแรง ยิงให้เมืองทองมากสุดเป็นสถิติสโมสร ประสบการณ์ลูกหนัง โชคโชน ผ่านศึกลาลีกาสเปน ล่าสุดได้ฉายา มุ้ยร้อยล้าน ต่อสัญญากับเมืองทองอีก สี่ ปี แต่ร่างกายยังไม่เต็มร้อย เจ็บกล้ามเนื้อโคนขาขวา ส่วนอดิศักดิ์ศูนย์หน้าดาวรุ่ง ฟอร์มสุดร้อนแรง ก่อนหน้านี้สร้างชื่อให้กับบุรีรัมย์โด่งดังกับทีมชาติ ฟุตบอลประเพณี ก็ยิงประตูให้ธรรมศาสตร์ ล่าสุดย้ายมาเมืองทอง ฟอร์มแจ่มกับศึกใหญ่พบอิรัก อดิศักดิ์เต็มที่เพื่อชาติไทย
ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับ พี่ๆทุกคนที่รวมตัวกัน แล้วก็ ที่การที่ได้เล่นกับพี่มุ้ยก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าพี่มุ้ยเขามีประสบการณ์ในเวทียุโรปอยู่แล้ว ตั้งใจที่จะเล่นอยู่แล้วทุกๆเกมสำหรับทีมชาติ แล้วก็อยากที่จะชนะอยู่แล้ว เพราะว่าอยากที่จะเป็น ที่หนึ่งในสายด้วยครับ ผมตั้งใจมากในแมตช์นี้ครับ แล้วก็อยากที่จะมีแต้มกลับมาฝากชาวไทยด้วยครับ
นอกจากธีรศิลป์และอดิศักดิ์ทีมไทยยังมีหัวหอก super sub นักบอลนักเพลง ธนาชนะบุตรที่เป็นทีเด็ดลากเลื้อยป่วนเกมรับ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม คอบอลชาวไทย เปิดหน้าจอรอเชียร์ขุนศึกช้างไทยที่ช่องวัน ส มสิบเอ็ด
One News ตรงไปตรงมา